ครับแล้ววันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าฟิลลิปประกันชีวิตเนี่ยได้รับรางวัลนะฮะบริษัทที่มีพัฒนาการดีเด่นประจำปี 2564 จากคปภ.ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวฟิลลิปประกันชีวิตแสดงถึงความที่เราจะเติบโตไปเรื่อยๆอย่างยั่งยืนรางวัลนี้เป็นตัวพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนนะฮะว่าเรามีความมั่นใจว่าธุรกิจประกันชีวิตกับฟิลลิปประกันชีวิตเนี่ยจะไปด้วยกันและเติบโตไปอย่างเต็มที่พร้อมๆกันครับ